สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กันที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับหรือว่าในสมัยก่อนเขาเรียกเจ๊เงาะนะ เพราะว่าแกใส่ตุ้มหูเงาะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนแล้วตุ้มหูเงาะ
ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ยังมีอยู่
แต่มาไม่ทันได้ใส่
<laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ใส่
โดนอ้อมล้อมซะก่อน
ตุ้มหูเงาะตุ้มหูเงาะสมัยก่อนใส่
ใส่นี่แหละเมื่อวานก็ใส่มาซื้อก็ใส่แต่พอยุ่งๆมากๆก็ไม่ได้ฟ้ามา
อ๋อเหรอ วันนี้เราไม่เห็น
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเงาะ
มีเงาะแล้วก็มีอะไรอีก
มีเงาะอย่างเดียวเลย
อ๋อเน้นลูกเงาะ
เน้นเงาะ
ตุ้มหูเงาะ
ใส่แล้วแบบเลิกรามยามดี
เป็นสิริมงคล <laughs>
เผ็ดน้อยไม่ปลาร้า
เผ็ดน้อยไม่ปลาร้า
น้อยแค่ไหนเนาะเราก็เก่งไปหมดแล้ว
ผลไม้เราเลือกใส่ได้เลย ถ้าลูกค้าจะ ปกติร้านจะใส่ผักรวมให้มะม่วงข้าวโพดไหลบัว แต่ถ้าลูกค้าจะบวก ผลไม้ด้วยก็เขียนผักรวมบวกผลไม้รวม หรือจะระบุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ มะม่วงข้าวโพดอย่างเงี้ยจ้ะ ได้
11ค่ะ
เราดูมาดูด้านบนเสร็จนะครับลูกค้าแล้วเราก็มาบวกท็อปปิ้งด้านล่าง
เหล่านี้หมายถึงว่าไม่เอาข้าวโพดไม่เอามะม่วงไม่เอาไหลบัวใช่ไหม
นั่นแหละเราจะได้รู้ราคาเลยนะครับ
หลายใจ
<laughs>
ไอ้นี่ใส่ปกตินะคะ จะยำเลยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ ตอนนี้ 11จ้ะ
ใกล้แล้ว 11 12ต่อไป
มีลูกค้าเขาก็เป็นเมนูของตัวเองนะครับ
12 เดี๋ยวเบาเผ็ดให้นิดนะเจ๊เผ็ด
ที่ร้านจะไม่ fix เป็นเมนูแบบรวมนะครับ
เบาเผ็ด
น้อยเอาเผ็ดน้อยเผ็ดปานกลางเผ็ดปานกลาง
ลูกค้าต้องเอาเมนูของ มาบวก
เจ๊หนึ่งใช้ปูตัวใหญ่มากทุกคนป๊าดดูดิ
จ้ะ ใส่3 ตัวโลค่ะนี่
โอ้โห3 ตัวโล
ใช่
ดูเมนูบนเมนูบวกข้างล่าง
แล้วก็สดด้วย เขาจะเอา อะไรนะ
ที่บ้านนี้จะของ
ที่เอาออกเขาเรียกอะไร
เป็นร้อยๆเมนูเลยนะครับ
ปอดมันเหรอ
สำหรับออนไลน์เรามีจัดส่ง
เขาเรียกอะไรนะ
ที่
<laughs> ขายทุกวันเรียกไม่ถูก
ลืม
ไปทักในเพจได้
ฟองน้ำปู
ฟองน้ำมันอ่ะเขาจะออกไปหมดเลย
นี้เลย
ให้เหลือแต่เนื้อ
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
มีแต่เนื้อค่ะ
ไม่เนื้อออกไปหมดเหลือแต่ฟองน้ำโอ้ยไม่ใช่
<laughs> อันนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อว่าสดจริงนี่
สำหรับวันนี้ใครมาก็รอไม่นานนะครับครึ่งชั่วโมง
เนื้อปิ้นเลย
เนื้อสด
เองนะครับ มาสั่งกันได้เลย
แล้วก็มีมันด้วยเนาะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะมันปู
มันปูนะ
อันนี้เป็นปูตัวผู้
ฮะ ปูตัวผู้แต่ถ้าตัวเมียจะมีไข่เนาะ
ใช่ค่ะ
คนนี้เขาก็หลอกถามนะครับว่าเปิดรีสอร์ทอยู่เขารู้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า
<laughs> หลอกถามว่าปูตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่รู้จะคุยอะไรครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
ฮะ เผื่อคนทางบ้านเขาดูไม่รู้ นี่ใส่ลงไปในน้ำยำ
พรุ่งนี้ขายไหมคะพรุ่งนี้เราหยุดนะครับ
หอยแครง
พรุ่งนี้หยุดอะไร
วัน
พรุ่งนี้ขาย
นี้ขายวันหนึ่งเนาะ
หยุดวันอังคารจ้า
หยุดวันอังคารทุกวันอังคารเจ๊หนึ่งจะหยุด
หยุดตอนนี้หยุดทุกวันจันทร์แต่ว่าพรุ่งนี้วันพิเศษเลยค่ะ
อ๋อวันนักขัตฤกษ์เจ๊หนึ่งก็เลยขาย
ใช่
สรุปว่าวันหยุดปกติคือวันจันทร์
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้ว
แต่ว่าถ้าเดือนไหนที่เรามีหยุดพิเศษ
ต่อเนื่อง
เราจะมีทำปฏิทินก็ไปดูหน้าเพจได้ เราก็จะแจ้งหน้าเพจ
ดูหน้าเพจ เจ๊หนึ่งแซ่บตามป่านะจะได้ไม่มาเกอร์ทุกคนไปดูในเพจเขาได้ บางคนอาจจะขับรถมาไกลนะ แล้วไม่ได้เช็คว่าวันไหนเขาขายวันไหนหยุดจริงๆอาทิตย์หนึ่งขายตั้ง6 วันนะก็ถือว่าเยอะ
ขอดูหน้
เราบอกหยุดทุกวันจันทร์แต่ลูกค้าขายวันไหนบ้างคะ
ขอดูหน้าตาโจหน่อยไม่เห็นนาน
<laughs> หยุดทุกวันจันทร์นะ
คุณโจ
นี่ไง
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
ยังไม่แก่
<laughs>
<laughs>
ไลฟ์สดเหรอ
อยู่ใน TikTok
TikTok
อ๋อ TikTok
นี่ก็จะเป็นปูม้าค่ะ
อู้เน้นๆปาด
หอยแครงแล้วก็ ไข่ปูค่ะ
โอ้โหได้เยอะมาก
สวัสดี 604 คนดูด้วยครับ
ราคาเท่าไหร่เจ๊
คิดก่อน
450
อ๋ออันนี้450
แล้วก็มายำยกร้านไม่เอาผลไม้
สวัสดีครับพี่
ยกร้านไม่เอาผลไม้เอาอะไรอ่ะ
โอ้โห ลูกค้า
พาเขาก็
เยอะมาก
12ค่ะเบาเผ็ดหน่อยลูกค้าบอก
อยู่ด้านล่าง
คนเสื้อแดงนี่เป็นคนเชียร์แขกนะฮะเชียร์แขกเอาเบอร์ไหนเบอร์ตองเบอร์อะไรเงี้ย
ถ้าใครสนใจออนไลน์ก็ ทักได้เลยนะใน TikTok เราไม่ตอบนะเราไปตอบแอปฟ้านะครับ
แม่ ตัง
เพราะว่าปกติเจ๊หนึ่งโทรเล่นไม่เป็นนะครับ
ใช้ปลาร้าสุก
ต่อเล่นไม่เป็น ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ใหญ่มากเลยถุงหนึ่งดูดีทุกคนนี่ FC มาแต่ไกลนะ อ้าวคิวก็รันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนคนเก่าได้ของไปคนใหม่ก็มาต่อเรื่อยๆวันนี้รู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษสำหรับร้านเจ๊หนึ่ง อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อใครที่ไม่เคยกิน ยำทะเลซีฟู้ดอร่อยๆก็ ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากทุกคนถนนคนเดินประจวบ ติดสะพานสลานวิถีนะ จะได้กินยำอร่อยๆรสชาติ
ต้องว่าแล้วแต่ถูกจริตนะแต่ว่าอร่อยหมดก็ไม่ได้
อ๋อใช่ใช่แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
ใช่ค่ะ
ต้องลองชิมดูก่อนนะว่าถูกใจไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าวัตถุดิบนี่รับประกันได้ค่ะที่ร้านใช้ความสดจริง
รับประกัน ถ้าถูกใจก็คือซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อได้
ๆใช่ อันนี้ซ้ำแล้วแหละค่ะที่บอกว่าเผ็ดกลางๆอ่ะ
ถ้าซื้อซ้ำ
ซ้ำไหมกี่รอบแล้ว
รอบสองนะ
รอบสองแล้วแสดงว่ามีรอบแรกก็ต้องมีรอบสอง
รอบสองแล้ว
ก็คือติดใจในรสชาติ ทางร้านไม่ได้ใส่
ผงชูรสหรือว่ากัญชานะคะ <laughs> จ้า
ผงชูรส กัญชายาเสพติดอะไรเราไม่ใส่นะ เราอาศัย
เราใส่ม้าแทน <laughs> โอ้ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นทางอันนั้นร้านนู้นซะแล้วมั้ง
ไม่เอานะครับเดี๋ยวไลฟ์โดนจำกัดนะเดี๋ยวพี่โดนจำกัดไปต่อ
<laughs> มันไม่ใช่หมานานไอ้นี้หมาควบมาหมาตัวจริง
ไม่ไงเราใส่ปูม้า
ปูม้าที่คุณแหม
ปูม้าจริงๆ
จะใส่ปูม้า
เราไม่ใส่ชูรสไม่ได้ใส่อะไรนะแต่เราใส่ปูม้า
ร้านเปิด 4 โมงเย็นนะครับถึง3 ทุ่ม
เดี๋ยวจะบอกว่าเราโกหกนี่ไงเราใส่ปูม้า
ใช่ ใส่ปูม้า
อันนี้เราก็จะเอากระเพาะขี้ปูออกนะให้ดู
อ่าฮะ แล้วก็ปอดออก
เนี่ยแล้วก็ แต่งนิดนึง
ร้านเจ๊หนึ่งมีราคาอย่างชัดเจนนะครับต้องบอกว่าประจวบมีร้านเจ๊หนึ่งน่าจะเป็นร้านยำที่แพงที่สุด
ก็ไม่ราคาเริ่มต้นไง
ใช่ใช่
มันมีเริ่มต้นที่70 บาท
แต่วัตถุดิบนะครับผมบอกได้เลยว่าปูม้า
70 100 150 200
ประจวบไม่มีใครใช้แน่ร้านยำนะครับผมมั่นใจได้เลย
มันก็มีเรื่อยๆนะแต่ว่าพวกนี้จะเป็นจัมโบ้เนี่ยไอ้พวกราคา400 500เนี่ย
สอง
มันจะเป็นแบบ
เราใช้ปูม้า3 กิโล4 กิโล
ใช้กะละมังใหญ่ๆ แล้วแต่งบของลูกค้านะ
ก็เดี๋ยวเสร็จอ่ะพี่ถึงโทรตามไม่ต้องกังวลจ้ะ
ใครจะซื้อตั้งแต่หลัก60 70อะไรเงี้ยก็มีนะ
ส่วนกั้งนะครับเราใช้กั้งไข่นะครับ
นี่ไง
กลางไข่นะไม่ได้ฉีดเข้าไปนะเป็นธรรมชาติ
ไม่ฉีดค่ะ
เราไม่จกตาไม่แหกตากัน <laughs> แหมอวยจังเลยนะ <laughs> ไม่ได้อวยนี่ของจริง
นี่ไง
มา
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับ
โอ้ได้ดอกกุหลาบด้วยเราไลฟ์มั่งเดียวเว้ย
ใครสนใจจะไปสั่งออนไลน์ก็ไปสั่งในแอปฟ้าได้เลยนะ ผู้ติดตาม 440,000นะจ๊ะ
นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา
ส่วนใครจะไปดูคลิปนะครับ ก็ช่องอะไรพี่โจ
ชี้เป้าเจ้าเด็ด
ไปติดตามมาได้
ช่อง ฟ้านะแล้วก็ YouTube ช่องแดงก็คือ SunitJo Travel ภาษาอังกฤษ ขอบคุณครับ
คงคุ้นหน้ากันดี
<laughs> คนที่โดนด่าเยอะๆครับ <laughs> คนที่โดนด่ามาเยอะๆมันก็เป็นโลกธรรมชาติโลกของโซเชียล
ก็คง น่าจะพอๆเจ๊หนึ่งแหละมั้ง
การติติงกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่ครับทุกคน
อ๋อขอดูหน้าลูกสาวด้วย
น่ากินมากๆ
โตขนาดไหนแล้วโตแล้วก็ดื้อมาก
ลูกสาวโตแล้วดื้อแล้ว อ้าวหัวกระสุนนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก มาแล้วมาแล้วหัวกระสุน โอ้โห
ยกร้านเรา 1,500ก็ ยังใส่เพิ่มหัวกระสุนให้ด้วยนะคะแต่ไม่ได้เพิ่มราคาเป็น14อย่างนะ
อ๋อ 14 ยำยกร้านยำที่แพงที่สุดของเจ๊หนึ่งคือยำยกร้าน
ได้ค่ะ
1,500 บาทใส่กระมังจัมโบ้นะ ถ้าใครคิดว่าเงินถึงหรือว่า มีกำลังซื้อก็สามารถสั่งเจ๊หนึ่งได้นะทุกคนแล้วจะรู้ว่าคุ้มความคุ้มเป็นยังไง เต็มกระมัง สำหรับยำยกร้านนี่ผมก็กิน 4-5 คนนะ โอ้อันนี้เหรออันนี้เบอร์ใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ4,000ไซส์4,000นะคะไม่ใช่ราคา4,000นะ
4,000 มิลลิกรัม
ราคาในกระปุกที่ใส่ไปคือ1,500 บาทนะคะ
4,000 มิลลิกรัมแล้วเขาเรียกอะไรนะ
ไซส์มิลค่ะ
มิล 4,000 มิลลิกรัม
ใช่
เอาอันนี้แสดงว่าจัมโบ้เหรอ
จัมโบ้ค่ะ
โอ้จัมโบ้ทุกคนคลิปนี้
จัมโบ้ที่ร้านแล้วเนี่ยที่